เพลงรักนะครับจาก Three Man Down และ What If ครับ
อ่าใช่ ยืนให้ถูกองศาหน้าไง
ผมให้เลย
โอเค
ลองได้ช่วยกันร้องนะครับ ความช่วยเหลือของทุกคนเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม
เปิดเนื้ออ่านไปด้วยกันเลยก็ได้นะคะ
ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้าเป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่เคยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขาเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
ให้เราสื่อสารผ่านดวงตา ทุกครั้งที่มองกันให้เธอรับและรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยหายไปดาวบนฟ้าที่เลือนลาง เพราะแสงของเมืองใหญ่แต่ว่ามัน ไม่เคยจากไปไหน
เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมี
ได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป ฉันเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนจึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด
That's the
only one love song for you
เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมายต่อให้ฉันไม่อยู่อีกแล้วไม่ว่าร้อยปีพ้นไปรักของฉันจะอยู่ตลอดไป รักที่มอบให้เธอนั้น
ควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานสิ่งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป ฉันเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนจึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้
เสียงปรบมือด้วยครับ เฮ้ย
ทั้งชีวิตที่ร้องเพลงมาลุ้นสุดเลยนะคะเมื่อกี้ มองแต่หน้ากันเลยนะคะเพราะว่า นึกไม่ออก
ส่งซิกกันอยู่
ถูกแล้ว
เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นนะฮะนั่นคือ
ท่อนแรกที่เข้ามาใกล้กันไม่ใช่อะไรนะคะทำไมร้องลายเดียวกันก็ไม่รู้ โผล่ขึ้นมาเป็นลายเดียวกัน
อะไรก็เกิดขึ้นได้
พอได้ไหมคะทุกคน เห็นไหมล่ะ
นี่ หน้าเรามันแบกไง ใช่ไหมเหมือนที่พี่โต้บอก
ทุกคนที่มาในวันนี้หน้าแบกกันอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าชาวภูมิแฟมมีแต่คนสวยหล่อ
ถูกต้อง
อันนี้
ฉันก็เป็นภูมิแฟมเหมือนกัน
โอ้โหดังมากเลยครับพี่เยี่ยมนะนี่นะฮะเวลาที่มีใครชมว่าเฮ้ยเราหน้าตาดีจัง ทราบครับทราบค่ะ
ใช่ช่วยชมคำอื่นได้ไหมคะได้ยินบ่อยแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ช่วยบอกเรื่องที่ผมไม่เคยทราบหน่อยได้ไหมครับ
โดนด่าเลยทีเนี้ยไม่ทราบจริง
นี่ โดน <laughs> พิงพิง
ๆจ้ะ
ในฐานะที่คุณมาเป็นแขกอ่ะคุณมีอะไรจะบอกเกี่ยวกับวันเกิดผมไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวร้องไห้ทำไง
ฉันเดียวกับคำไม่รู้
ไม่ร้องหรอกนะ
ไม่มีอะไรที่น่าร้องไห้เพราะมีแต่ความสุขบรรยากาศแห่งความสุข
ถูกต้องใช่ พี่ภูมิเป็นคนที่คอยสร้างความสุขให้กับทุกคน ยังไม่ทันพูดอะไรเลยร้องไห้ทำไม
จังหวะมันได้ก็เลยเล่นไปก่อน
อ๋อ ได้โอเคจังหวะมันได้โอเค
ครับ โอเค
ก่อนลืมคืน
ก่อนลืม
ก่อนลืม
<laughs> โอเค
ก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาร้องเพลงแล้วก็ได้มาร้องกับพี่ภูมิเพราะว่าหลังๆมานี้งานเขาเยอะมากแล้วเราก็ไม่ค่อยมีงานคู่กันที่จะได้ร้องด้วยกันเท่าไหร่
ครับ
ล่าสุดเราร้องคู่กันน่าจะงานแบบ ปีที่แล้ววันเกิดไหม
หรอหรือว่า Golden Show
Golden Show เรามีคู่กันด้วยเหรอ
ไม่มี
เห็นไหมล่ะ
เออว่ะ
ซึ่งมันหาได้ยากมากๆนะคะตอนนี้ก็ดีใจค่ะแล้วก็เห็นการเติบโตของพี่ภูมิมาตลอดก็รู้สึกว่า ดีมากๆนะคะแล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้อยู่กับพี่ภูมิต่อไปเรื่อยๆก็ขอบคุณพี่ภูมิที่คอยอยู่ในทุกช่วงเวลาของผิงละกันเวลาเจอเรื่องอะไรมาก็จะแบบมีพี่ภูมิที่คอยทักหาคนแรกก็แบบ ช่วยหน่อยดีว่าแบบ
ไม่ใช่ <laughs> สิ่งที่พิงพิงทักหาคำแรก มึง
<laughs> แล้วหนูก็จะหายไปเลย
<laughs> แล้วหาย ไปทำไมไม่รู้แล้วก็อ้าวแล้วอะไรอ่ะเกิดอะไร
อ้าวมันเป็นกลยุทธ์ให้เขาอยากตอบเราเร็วๆแต่ว่าใช้กับพี่ภูมิไม่ได้
นี่ก็รู้ไงก็เลยไม่ตอบ
เพราะว่าเขาก็ไม่ตอบหนูก็อึดอัดเองหนูก็เลยพิมพ์ไปเลยว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีพี่ภูมิที่คอยช่วยตลอดละกันเวลาเจอเรื่องอะไรมาก็ขอบคุณมาก
อ่า อ่า คืองี้เป็นกำลังใจให้เช่นกัน
ๆจ้ะ
<laughs> ครับก็ขอบคุณพิงพิงมากๆขอบคุณที่มานะครับขอเสียงปรบมือให้กับพิงพิงด้วยครับ
ขอบคุณเหมือนกันครับ ขอบคุณแฟนๆพี่ภูมิเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณพี่ว่าด้วยนะครับที่ให้ผมนะครับ
ให้แล้วก็ให้อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็ให้พิงพิง
ขอบคุณนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ ไมค์กระแทกฟันด้วย
ไม่กระแทกฟันเหรอ
ผิดด้าน เมื่อกี้ถือให้
นี่ด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพิงพิงด้วยครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
และนี่นะคือแชมป์จากรายการ The Golden Song ซีซั่น2นะครับน้องพิงพิงในวันนั้นนะครับ ในวันนี้เรียกผมพี่ภูมิเยอะที่สุดในรอบปีเลยนะครับ
เรียกตลอด
เหรอ
แค่เรียกเกิน
อ๋อเนี่ยครับผมเพลง